ยินดีต้อนรับสู่ Toyota Update วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ Toyota RAV สี่ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถ SUV ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ที่ทุกคนรอคอย Toyota RAV สี่ ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมดีไซน์ภายนอกที่ทันสมัยและสปอร์ตยิ่งขึ้น กระจังหน้าได้รับการออกแบบใหม่ให้มีความดุดันและกว้างขึ้น พร้อมไฟหน้าแบบเลดที่ดูเฉียบคมเสริมด้วยล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด สิบเก้า นิ้วที่ช่วยเพิ่มความโดดเด่นและความมั่นใจบนถนน ไม่ว่าคุณจะขับในเมืองหรือออกทริปต่างจังหวัด ภายในห้องโดยสารก็ได้รับการพัฒนาให้หรูหรายิ่งขึ้น แผงหน้าปัดใหม่แบบดิจิทัลเต็มรูปแบบขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วจับคู่กับหน้าจอระบบ Infotainment ขนาด สิบจุดห้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน และเบาะหนังที่รองรับสรีระพร้อมระบบปรับอุณหภูมิแยกอิสระซ้ายขวา ทำให้ทุกการเดินทางสะดวกสบาย ในด้านขุมพลัง RAV สี่ สองพันยี่สิบหก ยังคงใช้เครื่องยนต์ไฮบริด สองจุดห้า ลิตรที่ได้รับการปรับปรุงให้ประหยัดน้ำมันและปล่อยมลพิษน้อยลง ให้กำลังรวมประมาณ สองร้อยสิบเก้า แรงม้าพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Dynamic Torque Vectoring เอ ดับเบิลยู ดี ที่สามารถปรับแรงบิดอัตโนมัติตามสภาพถนน ช่วยให้ควบคุมรถได้ดียิ่งขึ้นในทุกสถานการณ์ นอกจากนี้ยังมาพร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัย Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่รวมระบบเบรกอัตโนมัติเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันพร้อมระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลน และกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาเพื่อความมั่นใจสูงสุดของผู้ขับขี่ สิ่งที่น่าสนใจคือ Toyota มีแผนนำ RAV สี่ รุ่นนี้เข้าประกอบในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงประเทศไทยทำให้ราคาน่าจะเป็นมิตรและสามารถแข่งขันกับคู่แข่งในตลาดได้ดี โดยมีให้เลือกหลายรุ่นย่อยทั้งรุ่นขับเคลื่อน สอง ล้อและรุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อ Toyota RAV สี่ ปี สองพันยี่สิบหก จึงไม่ใช่แค่รถ SUV สำหรับครอบครัวแต่ยังเหมาะกับคนรุ่นใหม่ที่ต้องการเทคโนโลยี ความปลอดภัยและดีไซน์ที่ทันสมัยในคันเดียว หากคุณกำลังมองหารถ SUV ที่ครบเครื่องคุ้มค่าและไว้ใจได้ Toyota RAV สี่ รุ่นใหม่นี้อาจเป็นคำตอบที่ใช่สำหรับคุณ ขอบคุณที่ติดตามรับชม Toyota Update แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ